สวัสดีครับผมเตอร์ TR วันนี้ผมก็จะพามาชมเจ้า Hilux Revo แบบแต่งยกสูงนะครับสำหรับเจ้า Hilux คันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรกันไปบ้างเริ่มที่ท้ายเลยดีกว่าตัวฝาท้ายเนี่ยตัวนี้จะเป็นการครอบทับเข้าไปจากฝาเดิมเลยครับครอบทั้งบานก็จะได้ตัวมิติที่มันแตกต่างฝาเดิม
มันดูหนากว่าฝาเดิมนิดนึงใช่ไหมครับเฮีย
ใช่มันดูออกมากว่าฝาเดิมดูยื่นแล้วก็ดูเหลี่ยมกว่า
ที่เปิดเนี่ยเราใช้เป็นชิ้นเดิม
ที่เปิดชิ้นเดิมตรงนี้เราจะว้าวไว้แล้วก็เป็นชิ้นเดิมสามารถเปิดปิดได้แน่
เราไม่ต้องไปยุ่งกับกลไกอะไรข้างของมันข้างในเลย
ไม่ต้องยุ่งเลยแล้วก็นี่ขอบที่เราครอบขึ้นมาเราครอบเข้ารอยเดิมเข้าร่องครับมันก็จะมองไม่เห็นว่าเป็นเหมือนแบบประกบเข้าไป ก็ดูไกลๆก็เป็นเหมือนแบบชิ้นเดียวกันส่วนล่างลงมานี่ก็เป็นกันชนเหล็ก ฝังเซ็นเซอร์ใครมีเซ็นเซอร์ถอยหลังก็สามารถฝังเซ็นเซอร์ได้
ตัว blind spot นี่ใช้ได้เหมือนเดิมไหมครับ
blind spot ตัวนี้ใช้ได้แบบเดิมเลยก็คือติดอยู่ด้านในแล้วก็วัสดุของตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัวนี้นะ
มันคือวัสดุอะไรครับเฮีย
คือตัวนี้เวลาที่รถที่มี
อัน
blind spot เนี่ยตัวเซ็นเซอร์เนี่ยจะอยู่ด้านในถ้าเราเป็นเหล็กเซ็นเซอร์เนี่ยจะทำงานไม่ได้เพราะว่ามันจะจับที่เหล็กตัวนี้เลย
ครับแล้วทำไมผิวมันเหมือนอันนี้เหล็กใช่ใช่เหมือนกันเหมือนกัน
เหมือนหยาบๆเหมือนกันใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นการพ่นสีพิเศษ ครับเป็นสีแบบกันกระแทก ครับ
คือถ้าเป็นของเดิมของ โตโยต้า เนี่ยมันก็จะมีตัว blind spot อยู่ในกันชนเหมือนกัน
ใช่ใช่กันชนตรงขอบๆเนี่ย ของโตโยต้าเขาจะเป็นพลาสติกเหมือนกัน
อ๋อ
ตัวนี้เราก็ต้องทำเป็นพลาสติกเหมือนกัน
คือเฮียต้องการให้ฟังก์ชันของมันเนี่ยใช้ได้เหมือนเดิม
ถ้า ใช้ได้ ใช่ตรงนี้ใช้ได้เหมือนเดิม
เฮียก็เลยต้องใช้ตรงนี้เป็น
เป็นเหล็ก
พลาสติกแล้วก็ทำสีล้อไปกับ
กับเหล็กงานเหล็กตัวนี้
กันชนเหล็กตัวนี้
งานเหล็กตัวนี้กับตัวนี้ใช้สีเดียวกันแต่ตัวกันชนเนี่ยก่อนที่เราจะมาพ่นสีที่เป็น texture แบบนี้
ครับ
เราก็จะต้องทำการพ่น powder coat ก่อน ครับเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมด้านข้างตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆชุดแต่งเนี้ยเป็นชุดแต่งที่ดีไซน์ขึ้นมาใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ ตัวนี้รายละเอียดของมันก็คือ นี่เลยทั้งชิ้น
ครอบตั้งแต่ตรงนี้ไปทั้งชิ้นเลย
ครอบ ใช่ครอบ
โดยที่ไม่ต้องเลาะกระบะเดิมไม่ต้อง
ไม่ต้องล้อประกบเข้าไปอย่างเดียวเวลาที่เราก็ประกบเข้าไปเราจะแต่งให้มันดูเป็นเหมือนชิ้นเดียวกันโดยที่ขอบชิ้นงานเนี่ยมันจะอยู่ด้านในครับ
ก็เหมือนกระบะเลยเหมือนเราเลาะแก้มกระบะออกแล้วโปะเข้าไป
เหมือนล้อแกมออกแล้วก็เอานี้ใส่แต่เราไม่ได้เลาะเราแค่ครอบเข้าไปความหนาของชิ้นงานเนี่ยก็จะหนากว่า
มัน
ตัวรถเดิมขึ้นมาอีกประมาณสัก2 มิล 3 มิลครับ
ก็ถ้าไม่สังเกตจริงๆมองไม่ออกหรอก
ไม่รู้
ผมเห็นสเกิร์ตนี่ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่สเกิร์ตเนี่ยจะเป็นตัวประกบเข้ามาทีหลังก็ทำให้รถดูหนาขึ้นดูแบบดูคันใหญ่ขึ้นแล้วก็มีนี่ด้วยโป่งเหมือนกัน
มีด้วยไหม
อันนี้ก็จะเป็นโป่งที่ใส่ขึ้นมาต่างหาก
อ๋อ
ประกบขึ้นมาเพิ่มจากโป่งเดิม มันอยู่ที่ตัวนี้ใส่ไม่ใส่อยู่ที่ล้อ ถ้าสมมุติว่าล้อเรายื่นไม่เยอะ เราไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้
อืม
ครับถ้าสมมุติว่าถ้าใส่ล้อ ออฟเซ็ตลบประมาณสัก 24 25 อะไรอย่างเงี้ย20
ครับ
กว่าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ก็ได้
ก็คือ ไม่ต้องใส่โป่งก็ได้ ถ้าเป็นล้อขอบ 20 off 24 หรือ 22 off 24 อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
แต่ล้อที่เฮียใส่ตัวนี้เป็นล้อ off 44 ก็เลย
ใช่ขอบ 22
มีโป่งขึ้นมาเสริม
ถูกเอาโป่งขึ้นมาเสริมเพื่อไม่ให้แบบตัวล้อเนี่ยล้นก็จะดูตัวแบบอ้วนๆใหญ่ๆเพิ่มขึ้นมาครับตัวนี้ก็จะเป็นสี แบบเดียวกันกับตัวนี้เหมือนกันครับเป็น texture ครับก็ประกบเข้าไปแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราก็ ปิดซุ้มล้อเดิมยังอยู่เหมือนเดิมตัวนี้ปิดเข้าไปรับรองว่าขี้โคลนเนาะที่กระเด็นเนี่ยก็ยังอยู่ในซุ้มนี้สามารถล้าง
ครับ
ทำความสะอาดได้ปกติ
อันนี้ผมยืนยันนะครับ เพราะเมื่อกี้ผมเอาไปล้างมา แล้วก็ต่อไปมีอะไรอีกครับเฮีย
ต่อไปเอาชิ้นใหญ่ๆก่อนชิ้นใหญ่ๆก็จะเป็นแก้มตัวนี้ก็จะเป็น
แกะ
wide body เหมือนกัน แล้วก็มีโป่งเสริมด้วยเหมือนกันเปลี่ยนแก้มใหม่ใส่เข้าไปเพราะว่า ความโป่งของแก้มใหม่ออกมาค่อนข้างเยอะก็จะเป็นดีไซน์ที่ดูแล้วแบบมันจะลงตัวกับ ตัวรถของมันอันนี้ก็จะแบบ <laughs> inspire
มี inspire มา
มาจาก Tacoma อะไรอย่างงี้ครับประมาณนั้นใช่ใช่
อันนี้เรา ต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานของคันนี้เป็น Rocco ครับ
Rocco ต่อมาก็จะเป็นชิ้นฝากระโปรงชิ้นฝากระโปรงก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ยกเปลี่ยนทั้งชิ้นเลยทั้งฝาเลยให้มอนซ่าผลิตให้
เป็น แล้วก็ใส่ได้เฉพาะกับ ตัวนี้ไหมหรือว่าเพื่อนๆที่มีรถเดิมใส่ได้ไหม
ใส่ได้
อ๋อก็คือมี Rocco เนี่ยก็ใส่นี้ได้เหมือนกัน
ใส่ได้เลย ใช่ถ้าจะเอาเฉพาะ ฝากระโปรงนะแล้วก็ ที่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ก็คือตัวนี้ตัวกันชนหน้าตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่หมดเลยทั้งตัวแล้วก็ ยกกันชนทั้งตัวเปลี่ยน ครับตัวนี้ก็มีเป็น daytime running ก็มีเสริมตัวนี้เป็น ตะแกรงที่เรา CNC ขึ้นมาเป็นลายครับ
อันนี้รู้เลย
ตัวนี้สำหรับกล้องถ้ารถคันไหนที่มีกล้องหน้าก็สามารถใส่ได้เลยครับเซ็นเซอร์ก็สามารถย้ายใส่ด้านในได้เลย
อ๋อ
นะครับ
เซ็นเซอร์ทุกจุดใช้ของเดิมได้ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับพี่
ได้หมดเลยพวกเซ็นเซอร์ด้านหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลยไฟสปอตไลท์ก็สามารถเอาของเดิมมาติดตั้งได้เลยครับแต่ว่าตัวนี้พิเศษกว่าทั่วๆไปนิดนึงก็คือตัวนี้เราจะมีการเสริมพวกสเกิร์ตใส่เข้าไปรอบคัน
ครับ
ครับ
ก็เป็นสเกิร์ตที่เอามา
ใช่เติมได้เพราะว่าจริงๆแล้ว
เสริมกันชนหน้าอีกที
ชุดของมันเนี่ยจะมีแบบไม่ใส่ สเกิร์ตก็ได้สเกิร์ตข้างสเกิร์ตหลังไม่ใส่ก็ได้ชุดนี้คือมันสามารถที่จะแบบ เลือกได้แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็น
เพื่อนเป็น
เรื่องของ body part ครับ
ก็เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ว่า
ใช่
ใส่ตะแกรงไม่ใส่โป่งได้ไหมก็เลือกได้อยากได้แบบไหน
ใช่ใช่ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับล้อด้วยมาดูล้อดีกว่า ล้อคันนี้ ล้อคันนี้ เป็นล้อขอบ 22 ก็คือเราต้องการแบบ ให้ล้อมันดูใหญ่ๆเต็มๆตัวรถมันจะได้ดูแบบดูดุๆหน่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเอาล้อ Oasis เอาล้อของ Oasis กว้าง 12
กว้าง 12 ครับขอบ 22 กว้าง
นะกว้าง 12
12 ออฟลบ44 ครับ ยางเนี่ยเราใช้เป็น 33คูณ12.5 ขอบ 22 ของแอม
ครับ ของแอมก็จะเป็น
MTA
MT
ใช่
ครับก็จะดูดุโหดๆนะครับก็จะประมาณนี้แต่ว่าเวลาที่เราใส่ล้อใหญ่แล้ว
ครับ
เรื่องของเบรกก็จำเป็นจะต้องมีการอัปเกรดเรื่องของเบรกเพราะล้อใหญ่ขึ้น
มีเบรกด้วย
จานเบรกอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะมีการปรับ อันนี้เราก็เลือกเบรก6 pot จาน380 แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากเปลี่ยนคาลิปเปอร์ไม่อยากเปลี่ยนจานเบรก
ใช่ใช่ ก็อาจจะเลือกผ้าเบรกดีๆ
ผ้าเบรก ใช่
กับจานดีๆสักชุดหนึ่งโดยงบประมาณเท่าที่ไหวแล้วกัน
ใช่ ใช่ ประมาณนั้นก็ควรจะอัพแล้วก็อีกอันนึงเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของโช้ค
ครับ
เพราะว่าล้อใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นโช้คก็ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นที่แบบสามารถรับ เขาเรียกว่าทั้งน้ำหนัก
ใช่
เนาะทั้ง
แล้ว
แรง กระทำอ่ะ
พอใส่ล้อใหญ่ด้วยภาระก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้สำหรับตัวรถนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็ต้องอัปเกรดไปตามกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ
รถคันนี้
ต้องมีปีกนกปรับองศา
ใช่
ที่เราใช้เข้าไปอันนี้ก็เป็นของ Profender โช้คก็ Profender แล้วก็ปรับยกขึ้นมา ครับปรับเกลียว
ก็ ตัวโช้คนะครับก็เป็น OEM 2.5 แล้วก็เพิ่มปีกนกปรับองศาให้ไปครับ
คือเวลาปีกนกปกติเนี่ยมันจะขนาน
ครับ
แต่เวลาเรายกรถสูงขึ้นมันจะลงต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยองศาของลูกหมากก็ผิดเพี้ยนไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ปรับตัวองศาของปีกนกมารับกับองศาลูกหมากมันจะขัดกัน
ครับ
เวลาช่วงล่างยกขึ้นยกลงมันจะเบียดลูกหมากมันจะเบียดแล้วทำให้ลูกหมากเสียหาย
แล้วเวลาล้อเนี่ยเราใส่ที่กว้างมากๆเราต้องทำอะไรเพิ่มไหมเฮีย
อันเนี้ยถ้าเราทำแบบนี้แล้วยกเท่านี้นะ
ครับ
ก็เจอปัญหาเยอะ สำหรับรีโวนะ
ครับ
อันนี้สำหรับรีโวก่อนคือเต้ารับหัวเก๋งที่ติดกับคัสซี
อ๋อ
จะต้องทำการผ่าเพื่อให้ล้อเนี่ย สามารถเลี้ยวได้แล้วไม่ติด แล้วก็ตัว แก้มตัวนี้เนี่ยด้วยดีไซน์ของมันอยู่แล้วให้กว้างขึ้น
อ่ะ
ทั้งหน้าและหลังก็จะแต่งไว้แล้ว
คือมีการวางแผนว่าตัดตรงนี้เชื่อมตรงไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ตัดตรงไหนเชื่อมตรงไหน แล้วเราก็ทำการเก็บสีให้เรียบร้อยครับแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นอีกเนี่ย ชุดนี้เนี่ยเรามีชุดบังโคลนเราดีไซน์ขึ้นมาใหม่แล้วก็ผลิตขึ้นมาเลยสำหรับโป่งรุ่นนี้โดยเฉพาะ
ก็คือถ้าปกติคนทำ wide body เนี่ยก็จะไม่มีบังโคลนในตัวล้อเพราะว่า ของศูนย์เดิมเนี่ยมันกว้างไม่เท่าเดิมอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางฝุ่นเนี่ยมันก็เล็กแล้วมันก็จะโหว่ตรงนี้ก็อาจจะบางที่ก็อาจจะใช้แผ่นอะไรเข้าไปปิดแต่เราอะดีไซน์ขึ้นมาใหม่เลย
ครับ มันคือเข้าไปยึดในจุดยึด
จุดเดิม
เดิม
ใช่
ของบางคนเดิม
ใช่
แล้วก็แต่ว่ายื่นออกมา
แล้วก็ ยื่นออกมาแล้วก็มายึดกับตัว
แก้มของเรา
แก้มเราใช่
ก็เท่ากับปัญหาโคลนเข้าไปติดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาแล้ว
ไม่มีแบบ standard โรงงานเลยจัดการให้เรียบร้อย
มีอะไรอีกไหมเฮีย
นี่ บันไดเหล็กข้าง
ชิ้นนี้เป็นชิ้นขึ้นใหม่ทั้งหมด
ยกชิ้นขึ้นใหม่เลย เป็นงานเหล็กแล้วก็ตรงชิ้นนี้เป็นอลูมิเนียม
เลือกได้ไหมถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบ
ได้
สีกันกระแทกแบบนี้
มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือเราพ่นเป็นแบบสีกันกระแทกแบบนี้แล้วเรามี texture อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเม็ดทรายตัวทรายเนี่ยมันจะทำให้รองเท้าเราอะเกาะ ไม่ลื่น ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรียบๆเลยมันอาจจะลื่น
ใช่ใช่
แต่ก็แล้วแต่เลือกนะเราสามารถเลือกเป็นบันไดไฟฟ้าก็ได้
อ๋อที่เปิดประตูแล้วสไลด์ออกมาฟึบ
ใช่ เป็นไดไฟฟ้าก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็เลือกกันได้ว่าอยากจะแต่งอะไรบ้าง
การใช้งานนะเฮียอันนี้ผมอยากรู้แล้วว่าการใช้งานของรถคันนี้เวลาวิ่งไม่ว่าจะเป็นความเร็วต่ำความเร็วสูงสิ่งที่เราได้รับผลกระทบที่เราต้องเจอมีอะไรบ้าง
ใช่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 
เผื่อเพื่อนๆกำลังลังเลอยู่ว่าอยากได้รถสไตล์นี้แล้วใช้ไปเนี่ยวิ่งไปมันจะได้อย่างที่คิดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยอยากให้เฮียพาเพื่อนๆอ่ะลองนั่งดูหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราลองขับดูเดี๋ยวผมจะบอก feeling ของผมละกันผมขับแล้วเป็นยังไงผมชอบไหมหรือว่ามันเหมาะกับการใช้งานแบบไหนไป
โอเคครับเดี๋ยวเรา
โอเคเดี๋ยวเราไปขับกัน
ลองขับกัน
อันนี้เดี๋ยวเราเริ่ม นะครับเริ่มลองขับดู นะครับ ก็คือ สิ่งสำคัญเลยเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ก็เคยลองนะ สำหรับ การแต่งสเปคเดียวกันแต่ว่ามีลูกค้าเลือก เรื่องของโช้คคนละตัวกับตัวนี้ นะครับเป็นรุ่นที่ต่ำกว่าครับการขับขี่เนี่ยถือว่าไม่ดีเท่าไหร่อยู่ที่การรองรับของตัวโช้คด้วยแหละครับว่าถ้าเราแต่งแบบไหนควรจะเป็นยังไงแต่คันนั้นเนี่ยได้เปลี่ยนจากขอบ22แล้วก็เปลี่ยนเป็นขอบ20แล้วก็ยางเป็นตัวนั้นเป็น
BF เหมือนกันครับ
BF เนาะ
BFAT
BFAT ก็ถือว่าดีขึ้นครับ ดีขึ้นแต่ว่าก็ ถ้าถามผมก็ถ้าเปลี่ยนเป็นโช้คที่ เป็นรุ่นที่สูงกว่าผมว่าน่า จะดีกว่านี่เราขี่ในถนนรองนะครับก็ ก็จะประมาณนี้นะครับพวงมาลัย ก็นิ่งดีนะครับก็สามารถขับได้ปกติอันนี้ก็จะเป็นถนนรองๆก็ขับแบบสบายๆสิ่งที่ดีเลยสำหรับ รถยกสูงเนี่ยก็คือ อันดับแรกเลย ถ้าน้ำท่วม ไม่ต้องกลัว ครับเพราะว่าสูงขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับก็ ไม่เป็นอันตรายกับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สามารถลุยไปได้ทุกที่ ครับ แล้วก็เรื่องถนนขรุขระ การใช้งานแบบไม่ต้องกังวลว่าแบบ รถจะตกแม็กจะแตก แล้วก็เรื่องของยางอะไรอย่างเงี้ยครับจะเสียหาย
อืม อืม
นะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ
แล้วล้อประมาณเนี้ยขับได้ความเร็วได้เยอะไหมครับ
ยางพวกนี้เนี่ยมันเป็นยางที่ถูกจำกัดความเร็วมาอยู่แล้ว
อื
นะครับ
ม
ยางที่เป็นแบบMT แบบนี้เนี่ยบริษัทผู้ผลิตเนี่ย จะจำกัดมาว่าความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่โดยส่วนใหญ่เนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยที่เขาแนะนำความเร็วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ120ถึง104ครับแล้วแต่ขนาดกับยี่ห้อของยาง
อืม
ครับว่าผู้ผลิตเนี่ยเขาจำกัดมาที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรา ไปลองวิ่งบนถนนใหญ่ดูนะครับ
ครับแต่ก็ต้องพูดอย่างนี้ด้วยครับยางที่เราใช้เนี่ยมันเป็นยางที่มันมีดอกยางเนี่ยที่ห่างอยู่แล้วซึ่ง ร่องเก็บเสียงอะไรของยางเนี่ยมันไม่มีซึ่งวัตถุประสงค์ของยางเนี่ยมันมีหลายประเภทใช่ไหมครับเฮีย
ใช่
แล้วเราที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นประเภทที่สามารถวิ่งออฟโรดหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่จริงๆ
จะดีกว่า
จริงๆมันเหมาะกับแนวออฟโรดนะครับแต่ผมเชื่อได้ว่า
อืม
บ้านเราสมัยนี้เนี่ยถนนน่ะที่เป็นแนวออฟโรดก็ไม่ได้เยอะ
อืม
เพียงแต่ว่าไอ้ถนนที่ถูกทำแล้วเรียบๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลุมขรุขระบ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย
ถนนบ้านเราก็
เอ คือถนนเรียบก็กลายเป็นไม่เรียบซะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็แบบนี้เนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าอุ่นใจเวลาไปไหนไม่ต้องกลัวว่าจะ
อืม
ไปกระแทกตรงหลุมหลุมอะไรอย่างเงี้ยก็แบบสบายอ่ะเอาง่ายๆไม่ต้องเครียดอ่ะ
ก็คือสู้ทุกเนินอันนี้สู้ได้แน่นอน
เออ ใช่ เนี่ย เวลาเราวิ่งอัตราเร่งอะไรต่างๆก็จะประมาณนี้ก็ถือว่า ขับได้สบายๆครับ เนี่ยการใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ก็60-70แล้วครับตอนนี้ความเร็วประมาณ100อันนี้เราเบรก
มี ทุกอย่างให้ลอง
ครับ ยางก็เริ่มจะ ส่งเสียงดังมาบ้างแล้ว
คือยางเนี่ยมันก็จะดังตามความเร็วที่เราวิ่ง
ใช่
ไปนี่แหละ
เดี๋ยวเราจะลองเริ่มดูนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่า เส้นนี้จะมีระยะให้เราได้ลองไหม
อืม
นะครับอันนี้ ก็เราสามารถที่จะลองได้เนี่ยอย่างพระรามสองเนี่ยนะโอ้โหถนน
<laughs>
สุขชาวบ้านวันนี้กลับมาที่ถนนพระรามสองก่อสร้างมา 50 กว่าปีแล้ว ก็ยังก่อสร้างไม่เสร็จเลยเย้ ก็ต้องยอมรับเลยว่ามันแบบ
หาถนนเรียบไม่เจอครับ
บางทีวิ่งวิ่งไปเมื่อวานไม่มีหลุมวันนี้อาจจะมีหลุมก็ได้นะครับเนี่ยความเร็วขึ้นมา 90 100นะครับ100ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขับสบายๆใน110นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราขับไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่เนี่ยครับความเร็วเราก็จะอยู่ประมาณ
ร้อย
120 103ไม่น่าเกิน
อืม
รถคันนี้ก็สามารถไปได้เนี่ยนะ ถนนพระรามสอง
<laughs>
นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเราขับรถแบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะแบบ มีปัญหานะครับอันนี้จะลองความเร็วดู นะครับ เนี่ยครับ104ก็ประมาณนี้ครับพวงมาลัยก็จะอยู่ประมาณนี้
ก็ยังถือว่าบังคับได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่104สบายสบาย ครับ ครับอันนี้ก็เวลาที่เราเบรก ก็ยังบังคับได้ง่าย ๆนะครับ ก็ไม่ถือว่า เขาเรียกว่าสู้มือจนเราต้องแบบคอยแต่งพวงมาลัยเยอะ
อื ม
ครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยหนึ่งอยู่ที่ ร้านตั้งศูนย์ด้วย
อืม
ครับ
บางทีมันอาจจะไม่เท่ากันทั้งสี่ล้อใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ในระดับขับแบบสบายๆเลยนะครับ ก็คือ100 120เงี้ยขับสบายๆได้เลยครับ
ก็คือสามารถจริงๆ
เนี่ยก็ 120 ขับไปคุยไป
ก็ 120 ก็ ขับได้
เนี่ยครับมันก็ขึ้นได้สบายๆโดยที่แบบเราไม่ต้อง ซีเรียสอะไรนะครับ
จริงๆมันก็คืออยู่ในกฎหมายกำหนดอยู่แล้วนะ 80 120อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถ้าคุณ เป็นคนที่ขับรถประมาณนี้ เดินทางใช้รถประมาณนี้เนี่ย แต่งรถแบบเนี้ย ก็ใช้งานได้เลย ถ้าผมเนี่ย ผมก็จะเลือกเนี่ยสไตล์อย่างเงี้ย แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะครับว่า อันเนี้ยมันใส่ล้อใหญ่ เราสามารถใส่ล้อที่เล็กกว่านี้
อืม
ยางที่มันนุ่มกว่านี้ ความเร็วมันก็ สามารถทำได้มากกว่านี้
อื
บางช่วงจังหวะที่เราอยากได้ความเร็ว
ม
อย่างเช่นคันแดงเนาะ
ครับครับ
คันแดงที่เราไป test กันมา คันนั้นก็สามารถทำความเร็วได้สูงกว่านี้
ใช่
ครับ แล้วก็ขับสบายกว่านี้
คันนั้นเลือกใช้เป็นสเปคปกติเนาะเป็นล้อปกติกว้าง9
ครับ
off 12อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้ยางหนาด้วยเป็นยางหนา
ก็เลือกได้แล้วแต่เกรดยางเนาะว่าเราใช้งานแบบไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเค
ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม
อ่า
ก็ถามกันเข้ามาได้ครับ เราพร้อมให้ข้อมูลแล้วก็พร้อม
ครับ อืม
แนะนำนะครับว่าควรจะต้องแต่งรถยังไง
อืม
นะครับ หรือ เพื่อนๆอยากให้เราเนี่ยครับแต่งให้
อืม
ครบเซตเลยก็ได้ ครับแต่ที่แน่ๆ
ได้
ชุด body part เนี่ยครับก็สามารถเอาเข้าไปติดได้กับ
ครับ
รถที่แบบเราอยากทำให้มันดูแบบแตกต่างกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
ก็คือถ้าเพื่อนๆมี
ครับ
Revo หรือ Rocco เนี่ยสนใจอยากได้ part เนี้ยก็ติดต่อมาหาเฮียได้
คือ ได้ทุกรุ่นน่ะ
อืม
ได้ทุกรุ่นทำได้หมดมัน
ก็คือปรึก
ที่เป็นรีโว
อ่า
เพียงแต่ว่าทำมากทำน้อยเท่านั้นเอง
โอเค
ครับ
ก็สามารถปรึกษาได้
ปรึกษาได้ปรึกษาได้
ถ้าเบื่อโฉมเดิมๆของ Revo อะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษา ว่างอ่ะ ก็แวะมาดูก่อน
มาลองนั่ง
ลองมานั่งลองมาขับจะได้รู้แล้วก็ ค่อยจ่ายเงิน
ครับ
จ่ายเงินแล้วก็ต้องให้มันคุ้มค่าให้แบบได้อย่างที่เราอยากได้
อืม โอเค อันนี้เราก็จะถึงแล้ว
นะครับ ก็ กลับจะถึงอูแล้ว
ประมาณนี้ <laughs> ถึงอู่แล้วครับวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการลองใช้งานแล้วก็รีวิวรีโว
ครับ แต่งแล้วต้องลอง
อ่า
นะแต่งแล้วต้องลองอันนี้ก็จะเป็นEP แรกเนอะที่เรา
โอเค
พามาลอง
ทำแบบนี้เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามีรถอะไรให้ลองอีก
นะครับ เรามีคันอื่นอีกเรามีคันอื่นอีกหลายคันก็อยากให้ เพื่อนๆได้มาลองสไตล์หลายๆสไตล์ดูจะได้รู้ว่าเฮ้ย ความต้องการของเราหรือความชอบของเราอ่ะการแต่งรถเนี่ยมันคือการให้ของขวัญให้รางวัลตัวเอง
อืม
ถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ได้ในสิ่งที่ เราอยากได้เงินที่เราจ่ายไปจะได้คุ้มค่า
ครับ
ครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ลากันก่อน
ครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ